ครับวันนี้ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ สุผู้สุคน วันนี้ก็มาลงสร้าง สาน้ำนะครับสาน้ำ จับปลา ผักปอดก็หลายคักหลายเนี่ย แต่ว่าผักปอดนี่มันสิ อยู่มันสิซ่อนอยู่นำมัน ปลามันนี่มันสิซ่อนนำผักปอดนี่ล่ะ เพิ่นก็เก็บออกนำเบิ่งนำจับไปนำ นี่คือบรรยากาศครับ บรรยากาศตรงไร่ตรงนาครับบรรยากาศก็ วันที่7เนาะวันที่7เดือนมกราคมขึ้นปีใหม่แล้ว บรรยากาศก็ บ่หนาวก็ร้อนหนาวแน่ร้อนแน่ อันนี้สร้างใกล้สิเบิดแล้วสามือเครื่องครับ สาสร้างมือเครื่อง ผักปอดเต็มขางเนาะ มือแรกก็เก็บขึ้นเบิดครับผักปอด มือที่สองมันยังเหลือนิดนึงอยู่มันเก็บบ่ทัน สร้างนี่ก็ประมาณ4 ปีครับ หรือจักปีล่ะบ่รู้นำเขาเจ้าเนาะ ปลาก็บ่แม่นน้อยๆเด้นี่จับขึ้นมาแล้วสิไปให้เบิ่งทีหลังดอก เอาเก็บภาพบรรยากาศการจับปลาไปก่อน เย็นหลายๆครับเย็น ทั้งเย็นทั้งงูครับ ปลาคอสางนี่บ่ธรรมดาเด้ ทั้งปลาคอทั้งปลาดุกครับปลาเข็งก็สุดยอดเลย ส่วนนะครับเซลฟี่นะสู นี่ครับมันขึ้นน้ำมาเซลฟี่ครับ จากนั้นมันก็สิได้ไป ลงอันนี้แล้วลงหม้อแล้ว มันหูชะตาบ่รู้ยังบ่รู้อยู่นี่ จะจ่องกูติล่ะ เปลี่ยนคนใหม่ครับเปลี่ยนตัวใหม่ครับ สร้างนี่ก็ถือว่าความยาวเนาะยาวก็กว้าง บ่ค่อยกว้างปานใดก็ถือว่ากว้างอยู่กึ่งต่อกึ่ง ความยาวนี่สุดยอดครับความยาว สร้างนี่มันสิยาวแหน่ก็ความลึกก็ประมาณ2คนยืนหัวได้ ยืนเคลียร์กันได้อะ2คนความลึก อันนี้ เสียชมพู่อย่าไปเบิ่งไผเด้ออันนี้เป็นเจ้าของคลิป หลายอยู่ครับปีนี้ นี่ครับ สุดยอดแต่ละตัว บรรยากาศตรงไร่ตรงนาก็สุดยอดครับดีครับ บรรยากาศปกติครับพ่อลงสางลงสาได้ปกติ ครับไปยังอาบน้ำกินข้าวครับมื้อนี้เป็นมื้อถวายเพลพระครับผมสางนี่ พระอาจารย์เพิ่นซื้อไว้เนาะครับเนาะซื้อมาแบบ เป็นรอบในรอบของปีใหม่ก็ ปลาก็หลายครับเพิ่นเลย ได้จัดงานนี้ขึ้นครับชาวบ้านก็มาซอยกันครับชาวบ้านมาซอยกันจับปลา หลายอยู่แต่ว่าทั้งใต้ทั้งเทิงก็มีทั้งเทิงก็มีเบิดครับทั้งเทิง มีเบิดครับอยู่นี่ บ่คันได้ไปถ่ายหม่องห้องแม่ครัวเพิ่นห้องแม่ครัวเพิ่นอยู่อีกฝั่งหนึ่งของทงครับ ทงแปะๆกันนี่ล่ะบ่ไกลบ่ห่าง พอได้ย่างมาชมเบิ่งสางเบิ่งสา ผักขวาก็ส่วนหนึ่งเอาขึ้นสร้างขึ้นศาแล้วล่ะ แต่ว่าส่วนหนึ่งจงไว้เนาะครับเนาะเพราะว่าปลานี่มันสนอยู่นำผักปอดนี่นำหากนำอันนี้มัน เพราะว่าปลามันอยู่นำหากผักปอดนี่อย่างหลายครับผม ว่าจะดึงออกนี่พ้อปลาโลดเดี๋ยวสิไปดึงให้เบิ่งครับ เดี๋ยวลองดึงให้เบิ่ง
นี่ปลามันนี่ตัวใหญ่
เดี๋ยวสิลองดึงให้เบิ่งครับ นำหาก มีเบิดครับอยู่นี่ เดี๋ยวขอเวลาหน่อยผักขวามันดึงยากมัน
นี่แม่
ขอกัน
พี่ ไม่อีก
นี่ปลา
นี่ยังไม่อีกนี่มองน้ำไหลดิ
นี่ครับเดี๋ยวดึงให้เบิ่งจักหน่อย นี่ครับ นี่นี่นี่เห็นบ่นี่ครับนี่ สุดยอดครับผม โตส่ำแข้งพุ่นครับ
สะกิดกันน่ะสะกิดจึ๊กให้มันออกกันน่ะ
โตส่ำแข้งมือปั๊มครับพี่นิดนึงปั๊บปั๊บปั๊บมันหลับอยู่ เดี๋ยวสติมันตื่นก่อนครับปล่อยมันไปก่อนจังไดมันก็สิได้ ไปฮ่องกงแล้วฮ่องกงก็ นั่นแหละครับห้องขังครับ ขังในน้ำในสางเอ้ยว่าแม่นในบอกแต่สางหางไอ้ติดปาก ตัวง่ายอยู่ครับนี่ สุดยอดครับ ระยะห่างหุ่นนะมือจับได้พอดีครับ นี่คือเราสมุนทั้งหลายครับ อยู่ที่เดิมครับบ่ได้เปลี่ยนหม่องครับนี่ครับ ตัวเดิมก็คืออยู่หม่องเดิมๆครับผม ยังตีนเต้นเดียวๆอยู่นี่ ครับเอาแล้วครับ7 นาที คุณครับกำลังคุณนะ ลังโตคุยนะ สุดยอดครับผม ครับถ้ามันคือเลียบทางด่วนครับผม ดีครับ ชาวบ้านครับ ชาวบ้านไทบ้านมาจับปลาซอยกันครับ เพื่อเสียมันเสร็จมื้อนี้มื้อเดียวครับผมเพราะว่าสาสางมาประมาณมื้อครึ่งครับ น้ำหลายครับปีนี้ สาประมาณเลยไปมื้อหนึ่ง มื้อหนึ่งกับอีก2 กว่าชั่วโมงนี่แหละ ได้ประมาณเท่านี้ครับน้ำ ตื่นดึกๆมาก็ขุดเบิ่งแหน่ขุดเบิ่ง ย่างเบิ่งสางเลาะสางเบิ่งว่าน้ำมันรั่วไปทางอื่นบ่ เพราะว่ายามสาสางแล้วน้ำก็สิได้ปล่อยมาทางเก่านั่นแหละครับ เบิ่งสถานการณ์ไปเรื่อย อันนั้นแผนกจับงูครับ2ตัวขึ้นไปทางหันนั่นแผนกจับงูครับ ลงมาเบิ่งว่ามีงูบ่คันมีบอกอ้ายเด้อ2ตัวว่า
ฮะ มันเหนียวอยู่ในซอกหลืบเนี่ยแน่
อันนี้แกงปลาดุกครับ ปลาดุกหลายครับปลาดุกอยู่นี่
มีท่าน ชัดเจนเลย
ปลาคอนี่ปลาดุกครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิถ่ายให้เบิ่งใหม่ครับ มื้อนี้ก็ ขอเวลาลงสางจับปลาก่อน คันมาถ่ายอยู่จั่งซี้ก็สิบ่แล้วกันง่ายครับ เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งรอบใหม่
อันคู่แล้วเนาะ
มีมาให้เบิ่งเรื่อยๆครับ
สาบ่ขึ้นเลยนี่
ช่องนี้มีมาให้เบิ่งเรื่อยๆครับ บ่มีการคั่นเวลาไว้ คันจับโทรศัพท์ได้ก็คือถ่ายเลยครับผม จังหวะนี้ เดี๋ยวขอเวลาจับปลาเบิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์คลิปให้นำจักหน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องรถกระบะสวยๆ เด็กวัดมิวสิกครับผม สวัสดีครับ